วัสดีวันที่ดีเช่นเคยน้องเลิฟเป็นไงน้อง happy หรือเปล่าหรือว่าแฮปแล้วแต่ยังไม่ได้กินสุกี้เนี่ย บักดอนไปทีบักดอนไปที งงกันดีงงกันดี เอาอีกนิดเดียวได้มึงกาแล็กซี่เปิดรออยู่3 2 1เอานี่ไปแดก สวยครับเพื่อนโอ้โหไม่ไหววะ คนเยอะคนเยอะ หนึ่งเพื่อน โอ้โหไม่ทันครับ การันตีเลยเอสคานอร์ น้อง เดี๋ยวรู้มือเดี๋ยวรู้มือ โอ้ยังไม่ทันรวบเลย ไปดึงธงกันนะเพื่อน มีเวลาพั่ม มีเวลาเพลง เร็วเหอะ เร็วมันมาแล้วเนี่ยสวยสวย สวยตุ้มแจ่มหลบหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกูซ้อมมากับเพื่อนเว้ย PVP อ่ะ เฮ้ยมันมีผลเห็นไหมทุกคนเอามาเล่น PVP กับผมครับ3 ทุ่มครับ ID 1 5 ตัว no sub no เหรียญ no care no กาแฟออนกันโน มาแล้วสวยเก็บก่อนดึงต่อครับ ความสุขของเราความเศร้าของเขาสวยเราสองครับโอ้โห อะไรเนี่ยคิดจะรู้คิดจะรู้อ่ะโอ้โหดูมัน โชจุ นานจะ มาดิจุกแล้วจุกอีกจุกต่ออันนี้เป็นแดกอันนี้เป็นแดกเอ้ยสวยครับกันได้กันอีก